สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V2 ด้วยเลยกันนะครับก็วันนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะฮะวันนี้ก็เราจะมาเกี่ยวข้าวเอ้ยไม่ใช่เกี่ยวข้าวดิ เกี่ยวข้าวโพดข้าวสุกแล้วแต่เพิ่มโพดไปนิดนึงนะฮะ ก็ฝากกดไลค์อีกทีนึงเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เราจัดมุมกล้องนิดนึง <laughs> แล้วก็เราจะมาเกี่ยวกันวันนี้3คันนะครับโดยใช้ จ้างเอานะครับมาคนเดียวเลยวันนี้ แบบมารถ3คันก็วันนี้มาดูแมปนะครับเป็นของการที่เกี่ยวข้าวของ EP ก่อนๆเลย EP ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับไปดูได้แล้วก็ตอนนี้เราก็มาเป็นการปลูกข้าวโพดนะครับดู สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวเชียวนะครับก็เป็นแปลงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับถ้าไปดู EP เก่าๆนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจนะฮะ เอาฝากด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้ เราไปเอาอันนี้มาแล้ว ปากเกี่ยวของการเกี่ยวข้าวโพดนะฮะรถเกี่ยวของก็มี ปอจะเดินการช่างนะครับ มีสมบูรณ์นะครับ2คันเลยนะครับผมเป็นตู้แอร์1คันนะฮะแล้วก็เป็นหลังคา1คัน นะครับไปเดี๋ยวเรามาต่อปากเกี่ยวอะไรดีกว่ายังไม่ได้ต่อเลย ปึ๊บ โอเคไหนก็ต่อแล้วเดี๋ยวคันเลขเราจ้างเลยแล้วกัน ปั๊บ เราจะจ้างเลยครับ นี่คันที่1ไปแล้ว โอ้โหอย่างแรงอย่างแรงรถแรง คันที่2มาตู้เอ โอเคเชื่อมต่อปั๊บ คันที่2เอาฝั่งนู้นเลยก็ได้ เอาตรงนี้ก็ได้ เรากลางๆ ยังไม่กลางพอเราต้องเอาน้อยกว่าน้อยที่สุดเราเป็น หัวหน้าใช่ไหม <laughs> เติบโอเคมา จ้างไปอีก1คันนะครับ นี่ตู้แอร์ให้ลูกจ้างไปเลยเราขับ คันนี้ก็ได้ ครั้งนี้เดี๋ยวเราขับเองนะฮะ เราไปฝั่งนู้นเลยสุดทางเลย ก่อนที่เราจะไปเราต้องเปิดอันนี้เปิดไว้ก่อนเอ้ยไม่ใช่กดปิดนี่หว่า เปิดอุ้มไปก่อน โอ้โหดูเข้าไปดิ ไปติดแล้วเรียบร้อย มันต้องวางงานยังไงวะเนี่ย เอาคันที่หนึ่งก็ติด ต้องมีสักอีกสักคันไหมเนี่ยถึงจะดีนะ ได้สักคันนี่ดีเลย โอเคเดินมาแล้วเดินมาแล้ว รู้สึกมันดูดีกว่า25นะ คิดไปเองอาจจะคิดไปเองแหละ25มันต้องดีกว่าอยู่แล้ว โอ้ดูพ่นลงมาดิ พ่นออกอย่างสวยอะ ถึงพื้นเกินถึงพื้นเกินไม่ถึง มันเกี่ยวไม่ได้ ขออนุญาตขับมุมมองภายในโอ้โหยัง มันรกจังวะเกี่ยวแต่ข้าวยังไม่เคยได้เกี่ยวไอ้นี่เลยคือมันรกๆยังไงไม่รู้ ไปกันไปกัน โอ้ย โยกเยกเอ๋ยกระต่ายลอยคออะไรวะเนี่ย เป็นครั้งแรกของการของผมนะที่เกี่ยวข้าวโพดเนี่ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผม เอาเรื่องฮะ ทำไมเป็นข้าวอ่ะ อ้าว ทำไม มันไม่เกี่ยวอ่ะ เกี่ยวไม่หมดด้วยเอ้าไปเกี่ยวเทิร์นเหรอ
เรื่องลายย่อย นี่ ได้น้อยน้ำลายบุยอย
ไม่เกี่ยว เศษไอ้นี่ที่พ่นออกมาสวยนะ สรุปแล้วคือผมคนเดียวทั้งเพลงใช่ไหม วางงานผิดอ่ะ วางงานผิดมั่งงันเลยกันที่สองอ่ะ ที่เหลือๆก็ไม่เป็นไรครับเอาไว้ทำปุ๋ยบ้างอะไรบ้าง มันเกี่ยวไม่ติดไหนกับขอบอะ เกี่ยวยากนิดนึง อันนี้ใช้รถไถแบบ เอ้ยรถอยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหล ยักษ์นี่เสียงนี้มาเลย ยักษ์ ยักษ์ ไอ้ยักษ์ <laughs> นี่ อยู่ในป่าไอ้ข้าวโพดเสียงนี้มาเลยแบบนึกถึงฉากนี้จัดเลย เคยดูปะเคยดูปะ เออเทียด ฉากนี้เลย วิ่งมาในนี่อ่ะ แบบนี้เลยปึ๊บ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 แล้วไปเจอสี่แยกแล้วมันจะเลยมีชื่อเรียกว่ายักษ์ โคตรหลอนนะ <laughs> ดูดิโอ้โห เดี๋ยวผมขอพักก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้ที่ทีมงาน เดี๋ยวแป๊บนึง มันไปชนกันหรือเปล่านะ มันจะไปชนกันหรือเปล่านะ เอาไม่ชนนี่หว่าแล้วจะไปบิกทำไมวะเนี่ยโอ้ยเนาะ เอาเรื่อง เดี๋ยวคันนี้ผมจ้างอีกคันดีกว่าแล้วผมไปซื้อมาอีกคันนึงรวย คนรวย นี่แล้วมาเข้าตรงโน้นเลย นี่ไงตรงโน้นยังเยอะยังใหญ่เลย นี่ ยังใหญ่มากเดี๋ยวเราจัดการไปก่อน ให้ลูกน้องจัดการไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะอู้งานหรือเปล่า อู้งานเดี๋ยวตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลังเลย ฟาดไปเรื่อยเอ้ยปิดทางอีกแล้วหลงแล้วบ้านตัวเองยังหลง อะไรวะเนี่ย หลงไม่หยุดไม่หย่อน ไป หลงได้ก็เลี้ยวได้เอาเลี้ยวไม่ได้แล้วอันนี้ไงเหยียบร้อยไปไหนเลย ไปรับ ไอ้รถเกี่ยวกัน ตรงนี้ก็เป็นที่ขุดดินของเรานะครับขุดไปขุดมาไม่ใช้แล้วใช้ไซลิงดีกว่า ไซโลไซลิงอะไรวะ มั่วตลอด เอาไหมไอ้ แม่เดี๋ยว เข้าลม ลมเข้าลม ขึ้นข้างหลังยังไม่เสร็จคันหน้าไปแล้วเนี่ยปึ๊บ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  ขับมุมภายในหน่อย โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่บ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูว่ามีพนักงานอู้กี่คัน แล้วดูจากสภาพน่าจะอู้ทั้งหมดนะฮะ โอ้โห เอาเรื่องเลยเว้ย เอ้ยเอ้ย ใจเย็นใจเย็นลูกลูก โอ้โห จะลงคูอย่างเดียวเลย เฮ้ย มีอยู่คันนึงว่ะที่ไม่อู้งาน โอ้โห สุดยอด ของแท้ มา เราคันนี้ลงเลย ต้องให้ถึงมือนะ นั่นเหลือพอดีปากเกี่ยวแล้วไม่เกี่ยว โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก็เต็มคันนู้นอะ เกี่ยวยังไงเป็นสามเหลี่ยมวะเนี่ย เอาเรื่อง คันนู้นอยู่ไหนวะ จอดแล้ว จอดนิ่งแล้ว น่าจะเต็มแล้วมั้ง ทุลักทุเลไม่มีแผนจัดการอะไรเร็วๆเลยวะเนี่ย อยากดูแบบเป็น ดูดีแบบ มี หลักมีการในการทำสวนทำนาทำไร่ดูช่องอื่นฮะ ดูช่องนี้ไม่มีอะไรที่เป็นอันนี้เลย ที่วางแผนไว้เลยว่าจะทำอะไร จับได้ก็นึกเอาก็เอาเลยเนี่ย จริงๆ คันนี้ยังเกี่ยวอยู่ เต็มแล้ว คันนั้นเต็ม เดี๋ยวผมก็เอาคันนี้ไปวางงานก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มันจะเอาไว้วางตรงนี้ก็ได้นะ มาตรงนี้เลย เอาฮีโน่หน้าเก่าไปเลย หน้าเก่าแต่ดูถูกเขาไม่ได้ฮะ เขาแรงนะบอกเลย ดูดิ หน้าโยกอะ <laughs> โยก ไม่ใช่โยกแบบสวยๆนะ โยกแบบจะหลุด เอาเรื่อง นี่ยกล้อให้ดูด้วย นี่เป็นไงล่ะ เอาอีกแล้วคันนี้อีกแล้ว มันเกี่ยวให้เสร็จ เกี่ยวให้เสร็จก่อน เกี่ยวให้เสร็จก่อน ไอ้ติดอะไรเนี่ย ฮัลโหล นิดเดียวก็ไม่เกี่ยวให้เสร็จ แค่นั้น เปิดไปเลย เฮ้ยเลยโอเคตรงแล้ว โอเคตอนนี้ถ่ายข้าวก่อน แบบ ยก จะดูว่าจะเต็มไหมนะวันนี้นะแปลงนาแค่นี้นะ กับการเกี่ยวข้าวโพดรถ3คันและคันนู้นเอามาเฉยๆแล้ว เพราะตอนนี้เริ่มวิ่งไม่ทัน <laughs> เอาเรื่องจริงๆฮะ ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปทั้งหมด24นาทีแล้วครับผมจากการเริ่มนะ ตรงนี้เลยอ่ะไป เดี๋ยวคันสุดนู้นเดี๋ยวเราเอาไว้วางไว้ฝั่งนู้น เรียบร้อยชนไปที่โอ้ย โอ้ยเอ้ยใจเย็นลูก รู้ว่ารวยแต่ไม่ต้องเคลมประกันก็ได้นะ โอเคลงแล้ว เอาเป็นเจ้าของสวนเองครับนี่เรียบร้อยแหว่งครับผม แล้วค่อยมาเก็บ นี่เก็บอย่างนี้เลย ฟ้าเบรกกลืบลงสวย คันนี้ก็เต็มอีกแล้วครับพอเจริญการช่างนะฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆของไทยของแท้ ปุ๋ย เอาไว้ทำปุ๋ยเลย ไป เจอนี่ลงแบบรถยังไหลเลย สุดยอดไปละ แน่นอนจริงอะบอกเลย ไป สตาร์ทแล้วก็ไป Let's go เราเขียนรอบนอกเลย โอ้โห อ้าวคันนู้นหยุดแล้ว กลับไปทีนึงกลับไปทีนึง โอเค ตรงนี้เสร็จ เกี่ยวยาวไปเองเลยเด้อ นี่ไง ก็ไปฝั่งนี้ปั๊บ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว ตรงนี้ ไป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  go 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 เงียบเงียบ จะสมาธิแล้วช่วงนี้เวลาเร่งแล้ว คันนั้นมันไต่แบบ ขอบขอบนั้นใช่ไหมปึ๊บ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 ฝั่งนี้ก็ต้องไป ตรงไปนู่นโอเค สวย มา เกี่ยวกันต่อครับโอ้โหนั่งตู้แอร์เลยตอนนี้โอ้โหสบายฉ่ำเย็นฉ่ำเลย ฝุ่นอะไรก็ไม่มีเข้ามารบกวนโอ้โหสุดยอด ของแท้ ของแท้แท้ว่าเลยนี่ ต้องรีบไปต้องรีบไปฝั่งนู้นมา เอาอีกแล้วมาเล่นคันนี้คันนู้นหยุดอะไรเนี่ย จากระยะทางเลยไม่น่าจะชนกันได้นะ ไป โอ้แปลงนี้ใหญ่นะเอาจริงใหญ่มากใหญ่มากจริงๆนะดูแบบไม่ค่อยใหญ่แต่ใหญ่จริง ใหญ่เยอะอยู่นะ เดี๋ยวรอบนี้รอบหนึ่งแล้วก็ คันนู้นหยุดอีกแล้วเต็มเหมือนกันโอเค เรียบร้อยโอเคได้แล้ว <laughs> โชว์เผาเลี้ยวไม่เป็นด้วย เอาเรื่อง ใช่ไหมลงไหมลง มันเหลือเยอะไปมันก็ไม่ดีเหลือต้นสองต้นไอ้กอละต้นสองต้นไม่เป็นไรอันนี้มันเหลือไปตั้งกอมันก็ไม่ได้ เอาเรื่องจริง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมให้กับช่อง MPN Gamer V2 นะครับผม น่าเสร็จแล้วมั้งรอบนี้ ใช่ไหม ปาดมาทีนึงด้วย ปาดไปทีนึง ปาดเก่งเหลือเกิน เฮ้ยเสร็จแล้วอ่ะเฮ้ย เสร็จ สุดยอด นางกอนี้ ที่เหลือพอแล้วทำปุ๋ยบ้าง โอ้โหเพลงนี้ถือว่าใหญ่นะครับผม เป็นเพลงที่ผมเล่นมานานแล้วเหมือนกันแต่ว่า ทั้งข้าวทั้งนาเนี่ยถือว่าใหญ่ใหญ่มากรถเกี่ยวตอนแรกสามคันตอนนี้เปลี่ยนเป็น4นะฮะโอ้โหตอนแรกว่าไอ้คันนี้ว่าจะไม่เอาลงนะแต่สุดท้ายก็ต้องเอาลงครับ ของมันสุดจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรา ข้าวไปไว้ในรถนี้ทุกคันเลย เอ้ยทุกคัน เปิดตัว O ขึ้นมานะครับผมจากนั้นก็ส่ง ท่อส่งลงไปเลย พาเก็บเลยดีกว่า ไม่กล้าทิ้งเลยเดี๋ยวรถจะหาย ก็วันนี้มันก็มี ในโกดังมี2โกดังนะครับ มีที่เก็บรถ เทรลเลอร์แล้วก็รถพ่วงรถอะไรพวกนี้ครับรถบรรทุก แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็เป็นรถที่เกี่ยวกับการไถนี่ไถแปลงไว้แล้วไถไว้แล้วนะแปลงนี้ไถไว้เลยไถจริงๆ เดี๋ยวจะมีการใส่ปุ๋ยใส่ปลูกอะไรค่อยๆว่ากันนะฮะ วันนั้นก็ใช้รถคูโบ ต้าเนี่ยดูนะทั้งหมดกี่คัน1 2 3 4 5 คันเลย กว่าจะเสร็จนะฮะ โอเคปิดอุ้ม แล้วก็ไปเอาใหม่คันหนึ่ง คันนี้จอดนี่แหละคันนู้นดีกว่า เอารถมานี่ดีกว่าง่ายกว่า คันนี้ไม่เต็มนะแต่เกือบเต็มนะ สมบูรณ์นะครับคันนี้ก็เห็นก็แจกกันเกลื่อนเลยเท่านี้ ไม่รู้ว่าเขาทำมาแจกแล้วเป็นรถหลุดนะแต่มันเป็นรถที่สวยนะผมว่าสวยจริงทำมางานมาดีมากเลย ดูดิอะไรอะไรก็สวยไปหมดอะ แต่นี่มันดูบักๆนะตอนเทข้าวอะแต่มันก็ลงเหมือนกัน โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้โอ้โหสุดจริงๆ1ชั่วโมงนะครับผมคลิปนี้1ชั่วโมงจริงๆนะครับกับนาแปลงนี้น่าจริงใหญ่จริงนะฮะแปลงนี้โอ้โหเหลือเชื่อว่าจะเป็น1ชั่วโมงดูแต่ใหญ่ๆนะเอาจริงใหญ่จริงนะนี่ แล้วก็อยู่กันสุดแปลงเลย นี่ให้ดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยแล้วกันให้จบก็ให้กับช่อง MPN Gamer V2 ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไป